สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตาม Grandmaster หมดระดับ ซี สี่ เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมก็อยู่เป็น Master เจ็ดสิบเก้า ดาวนะครับ Grandmaster ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดาว ซีซั่นนี้เราจะดัน Grand ยาวๆเลยนะ แล้วในส่วนของเซต skill ที่ผมจะเอาไปดัน Grand คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเซต skill สายถึกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเป็นทัตเซีย อันโตนิโอ แอนดู แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจัสตินนะครับ เผื่อใครอยากจะลองเล่นตามก็เล่นได้นะ โอเค แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะไปมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub ไปด้วยกันนะ โอเค ถ้ากดติดตามแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ไป มาครับ รอบแรกเราก็อยู่ในของอาหอดูดาวนะ ผมก็จะเล่นเป็นดาวกระจายทรงพลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นระยะระยะนะ เล่นดาวกระจายคูณสามไม่น่าจะเหมาะนะ เดี๋ยวเราจะเล่น snap snap หน่อย เดี๋ยวเราจะออกมาซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นดักๆแถวนี้ก่อน เหมือนจะมีตัวด้านหน้าผมนะ เดี๋ยวเราจะเล่นแอบแอบหลังรถ เราจังหวะก่อน
First blood.
เหมือนจะมีสองตัวนะครับ ข้างหน้าผมผมเห็นอยู่นะ อุ้ยหลังมาตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ ดาวหนึ่งนะ ด้านหน้ามีอีกตัว โหวิ่งมาแบบนี้ เจ็บนะน่ะ เรียบร้อยครับ ดาวสอง ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ข้างหน้าเรา เรียบร้อยเก็บสามเฮ้ย
Triple kill.
โคตรตึงเลยว่ะ เราเจอไม่ค่อยตึงนะครับ เกมนี้ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ รอบที่สองอยู่ที่เขื่อนนะ มารอบนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนลูดดีกว่านะครับ จะได้เหลือเงินไว้ซื้อเกราะด้วย แล้วก็เหลือซื้อเห็ดด้วยนะ skill จัสตินจะได้ทำงาน มาเดี๋ยวเราจะเล่นแถวๆนี้นะครับ เล่นด้านในนะ อุ๊ย เห็นแวบๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมมาซ้ายมือแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมหลัง ด้านบนมีตัวนะครับ ได้ยินเสียงปืน นี่ไง โอ้โห
First blood.
โอ๊ย ร่วงอีก เอ้า มันนั่งทำอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับ ดาวไป ลงมาได้ไงวะ แล้วก็นั่งนิ่งด้วยนะ ไม่ขยับเลย โอ้โห ซ้ำไม่ได้ด้วยอ่ะ เหมือนจะติดบั๊กนะครับ วงก็บีบแล้วอ่ะ ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านบน ไปทัศยะ โอเค สวย ยังรอดอยู่นะครับ ด้านบนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เพื่อนเราเก็บไป โอเค สกอร์ก็สองศูนย์แล้วนะ ผ่านไปเร็วมากอะ่ะ มาต่อกันนะครับ รอบที่สาม รอบนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นลูกซองกันแล้วกัน ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ลูกซอง เหมือนผมจะไม่ได้จับนานมากนะ ลูกซอง เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นละ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเล่นด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อม เหมือนจะมีตัวหลังกำแพงนะ ผมเห็นอยู่ นี่ไง โอ้โห เจ็บจัด เจ็บนะ โอ้โห เล่น snipe อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับ แดงแป๊ด โอ้โห แล้วประเด็นคือมีตัวโคบด้วยนะครับ
First blood.
อยู่โกดัง เดี๋ยวผมขอพันยาก่อน ตอนนี้ก็เหลือสองคนนะครับ อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง เดี๋ยวผมจะเอาด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ ด้านหลังเดี๋ยวเราให้เบอร์สองจัดการไป อยู่ไหน เอานี่ไงซ้ำเพื่อนเราอยู่
Double kill.
โอ้โห
Double kill.
นี่ไง เรียบร้อยครับแดงแป๊ดโอ้โหเป็นไง
Double kill.
ปิดหัวง่ายจัดลูกซอง เฮ้ยคนนี้เล่น เอส วี ดี ด้วยนะครับ มารอบสี่เราก็ไม่น่าจะได้ซื้ออะไรแล้วนะเราก็จะเล่นเป็นลูกซองกับ เอส วี ดี ผมก็จะซื้อแค่เกาะนะครับ ไอวอลแล้วก็เห็ดนะ รอบที่สี่รอบนี้เราก็อยู่หอนาฬิกานะครับ มาครับผมเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้รอให้เขามาก่อนนะ โอ้โหเต็มเลยว่ะ มันดันมาแล้วอ่ะแต่มันตั้งไอวอล ด้านนอกเต็มเลยอุ๊ยเข้ามาด้านในตัวนึง เรียบร้อยครับดาวหนึ่งไป เดี๋ยวเราเอาเก็บด้านนอกก่อน โอ้โหสองตัวเลยเรียบร้อยครับดาวสองเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งไอวอลก่อน โอ้โหแล้วก็ไอวอลหนาจัดเลยเดี๋ยวผมขอเจาะก่อน ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวนะครับ อยู่ข้างในบ้านนะครับเดี๋ยวผมดันไปเลย นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บสามโอ้โหสกอร์ก็จบไปที่สี่ต่อศูนย์นะครับ ถือว่าได้อยู่นะ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ นี่ได้ไปเลยเก้าคิวนะครับเซตสกิลสายถึกโคตรโกงเลยยิงแทบไม่เข้าอ่ะ เราก็ขึ้น Master แปดสิบดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมดีกว่าไป มาครับเกมที่สองเราก็จะเล่นเป็นดาวกระจายจิ๋ว มันเบานะครับแต่โคตรรัวเลยโกงอยู่นะปืนเนี้ย รอบนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะอ้อมมาด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราจะเข้าหลังเหมือนเดิมนะครับสเต็ปเดิมเลย ด้านบนมีตัวนะครับ เพื่อนเรากำลังวัดกันอยู่อุ๊ยมาตัวหนึ่งโอ้โห เอ้าตกลงไปเฉยเลย เหลืออีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเก็บตัวนี้ก่อน ลงไปด้านล่างแล้วอยู่กับเบอร์หนึ่งเฮ้ยนี่ไงโอเคสวยครับดาวไปหนึ่ง มีตัวตกไปหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเราขอซ้ำตัวนี้ก่อน โอเคสวยครับ
Blood.
มีข้างบนอีกนะครับตรงขวามือเดี๋ยวเราจะเอาข้างบนก่อนอุ้ยเดินมาแบบนี้เลย เอ้าทำไม เรียบร้อยครับดาวสองทำไมเขายืนนิ่งจังอะ หลุดเหรอ
Double kill.
ตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับไม่รู้อยู่ไหนนะ ตัวด้านล่างไม่รู้ขึ้นมาหรือยัง เว้ยอยู่ขวามือเรานะครับอยู่กับเบอร์สาม โอ้โหเพื่อนเราดันไปเต็มเลย โอ้โหเพื่อนเราดาวไป เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้โอเคสวยเพื่อน มารอบแรกเราก็ชนะเหมือนเดิมนะครับสกอร์นำแล้วมาต่อกันรอบสองเราก็แพ้นะครับโดนตีเสมอไปเลยรอบนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะโดนเปิดหัวไป แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะตัดกันมารอบที่สามเลยนะครับเราก็อยู่ในของอาเคปทาวนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมไม่มีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น ปืนไกลแล้วกันนะพันเดียวเอง เดี๋ยวเราจะเล่นลูดหัวนะครับปืนนี้ มาเดี๋ยวเราจะเล่นแถวๆบ้านนี้ ข้างในบ้านมีตัวนะยิงกันอยู่อ่ะนี่ไง โอ้โหโผล่มาแล้วเรียบร้อยครับอือหือ โดนหัวไปเน้นๆเลย โหแล้วมันชุบกันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอพันยาก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราดันไป โอเคสวยโอ้เพื่อนเราเก็บหมดเลย ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายอยู่ขวามือเรานะครับ เพื่อนเอาดิเพื่อน โอเคสวย เพื่อนเก็บไปนะครับ สกอร์เราก็นำแล้วนะ สองต่อหนึ่ง มาเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ รอบที่สี่อยู่ที่เกาะแก้ว รอบนี้ผมจะซื้อแค่อ่าลูกซองนะครับ ผมมีปืนไกลแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นลูกซอง โอ้ยเหลือเงินซื้อเกาะด้วย เหลือเฟือเลยว่ะ รอบนี้ มาครับผม ไปอุ้ย โอ้โหยืนนิ่งเลยว่ะตัวนี้ โอ้ยิงฟรีสวยดาวหนึ่ง มีตัวออกขวาตัวหนึ่งนะครับ อยู่บ้านสองชั้น เดี๋ยวเราขอพันยาตรงนี้ก่อน อยู่กับเบอร์หนึ่งก็มีตัวนะ งั้นเดี๋ยวเราช่วยเบอร์หนึ่งก่อนละกัน โอ้ข้างนอกเต็มเลยว่ะ มืดด้วยว่ะ ยิงไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราดันออกไป เอ้า สวย ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายอยู่ด้านหน้าผม โอเค เพื่อนเก็บไปนะครับ สกอร์ก็สามต่อหนึ่งแล้ว โอ้ย ได้อยู่ว่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันรอบที่ห้านะครับ ก็อยู่ที่พีคนะครับ รอบนี้ผมไม่น่าจะได้ซื้ออะไรนะครับ เพราะว่ามีลูกซองกับปืนไกลละ รอบนี้ผมก็จะซื้อแค่เกาะนะครับ กับเห็ดนะ มา เดี๋ยวเราจะดักแถวๆกล่องนี้นะครับ ผมว่าเขาต้องดันมาแน่นอนเลยทางนี้ ดันกันมาประจำเลยทางนี้ โอ้โห นี่ไงดันมาจริง เพื่อนเราเก็บไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวด้านนอกก่อนนะ อยู่กับเบอร์สี่นะครับ อุ้ย นี่ไง โอ้โห โดนหัวว่ะ ไม่ร่วงด้วย โอเค ดาวไป สวย สกอร์จบ สี่หนึ่งนะครับ โอ้โห ง่ายจัดเลย เราก็ขึ้น Master แปดสิบเอ็ด ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สวยงามนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเกมที่สามดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป มาครับ โอ้โห อยู่เขื่อนเหมือนเดิมนะ รอบนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นดาวกระจายทรงพลังดีกว่า ไม่น่าเหมาะกับดาวกระจายคูณสามหรอก เดี๋ยวเราจะเล่นระยะ snap เอา โคตรโกงเลยนะ snap อะ snap แบบนี้เขาปาไม่ค่อยโดนนะครับ ถือว่าโกงอยู่ อุ้ย มีตัวลงมาหนึ่งตัวนะ โอ้โห เต็มเลยสามตัว ขึ้นโมโค เดี๋ยวเราจะดันไปเลยนะครับ น่าจะเจ็บทุกตัวแล้ว นี่ไง โอเค ดาวหนึ่งไป ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห โอเค เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ โอ้โห หนาจัดเลย ไม่ดาว โอเค สวย เก็บสองว่ะ เกือบตายนะ เลือดเหลือสิบ ง่ายจัด สกอร์หนึ่งศูนย์แล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ รอบที่สอง รอบนี้อยู่หอนาฬิกา เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนรูดก็แล้วกันนะ จะได้เหลือเงินซื้อเกาะด้วย เฮ้ย แต่ทำไมพื้นมันเป็นแบบนี้วะคนดู เฮ้ย มันบั๊กหรือว่ามันเปลี่ยนใหม่หรืออะไรเนี่ย เรียบๆแบบนี้เลย โอ้โห ไปเดี๋ยวเราดันกันไป โอ้ย เกมดีมีคุณภาพ ทำไมมันเป็นบั๊กแบบนี้วะ ทะลุได้เลยวะ อย่างกับโปร อ้าว กลับมาแล้ว ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเน็ตผมนะ เน็ตผมก็แรงอยู่ เกมดีมีคุณภาพดี โอเค เดี๋ยวเราจะดันกันไปเลยนะครับ มีตัวด้านบนด้วยนะ โอ้โห ลงมาตัวหนึ่งว่ะ เล่นปืนลูดด้วยนะ นี่ไง โอเคครับดาวไปหนึ่งนะ เหมือนจะมีตัวมาอีกนะหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวจะชุบเพื่อนเหรอ เรียบร้อยครับดาวสองโอ้โห อุ้ยมีตัวครบอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ลงมาจากไหนวะเนี่ย เพื่อนเก็บดิเพื่อน เพื่อนจัดไป สวยครับ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เหมือนมันจะชุบเพื่อนมันแล้วนะ โอ้โห มันชุบกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราดันมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะชุบต่ออีกหนึ่งคน อุ้ยนี่ไง เรียบร้อยครับดาวไป ผมไม่ปล่อยให้ชุบหรอก อ้าวแบบนี้ก็สวยดิ เรียบร้อยครับ เก็บสามโอเค นั่งซ้ำแบบนี้ สกอร์ก็ไปสองศูนย์แล้วนะครับ รอบนี้ผมก็ชนะนะครับ รอบที่สาม ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โดนเปิดหัวไป รอบนี้เพื่อนแบก โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน รอบที่สี่ก็อยู่ของกอแก้วนะครับ รอบนี้ผมมีกอซ่าด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อ่า ลูกซองกันแล้วกันนะครับ ไม่อยากเล่นปืนลูดแล้ว มันยิงไม่ค่อยเข้าแล้ว ผมว่าเขาน่าจะมีเกาะกัน มีตัวหลังรั้วนะครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราดันเลยนะ โอ้โห เพื่อนเบอร์สี่เราก็ดันละ ไป อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ย สองตัวเลย เรียบร้อย โอ้โห ติดหัวว่ะ แดงเถือกเลย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะยิงก่อน นี่ไง โอ้โห โดนหัวด้วย ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ผมยิงหัวไปสองคนเลยว่ะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหนนะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ หายไปเลยนะตัวท้าย เอานี่ไงอยู่กับเบอร์สี่ ตัวสุดท้ายนี่ไง เพื่อนเอาดิเพื่อน โอ้โห ติดโคโน่ว่ะ โอเค สวยครับ โอ้ย สกอร์ก็จบที่สี่ต่อศูนย์นะครับ คลิปนี้ก็เจอไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ ชนะโคตรง่ายเลยนะ ชนะมาสามรอบติดแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดด้วยนะครับ แล้วเราจะไปมุ่งสู่หนึ่งหมื่นซับไปด้วยกันนะ อ่า คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย